สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูรถที่บิ้วเสร็จนะครับผม รถที่ทำจะส่งลูกค้านะครับ คันนี้ลูกค้าอยู่จังหวัดเชียงรายนะครับผม ซื้อขายกันผ่าน เฟสบุ๊ค นะครับ คันนี้ทำสีใหม่เลยนะครับผมทำสีชุดเกียร์ครับ สีล้อนะครับผม นี่ครับ ชุดเกียร์ สีล้อนะครับ สีดันดินนะครับผม สีดันดินใหม่นะครับ แล้วก็ สีตัวรถนะครับ เป็นสี ฝากระโปรงแล้วก็ บังโคลนนะครับผม นี่ครับทำสีใหม่นะครับ เบาะสวยครับ หลังคาเต็ม มีกระจกมองหลังครับผม อุปกรณ์2ชิ้นนะครับ เป็นดันดินหน้าแล้วก็ผานพวนนะครับ รถพร้อมใช้งานครับผม รถคันนี้ราคา 300,000 กลางๆนะครับ มีท่อซิ่งให้1ใบด้วยนะครับผม นี่ครับ ช่วงนี้โควิดระบาดนะครับ ลูกค้าไม่สามารถมาดูรถได้ครับ ก็อาศัยความ ไว้เนื้อเชื่อใจกันนะครับผม นี่ครับ สวยงามนะครับ ทำสีให้เงาตาแตกเลยครับผม ลูกค้าขอมาครับ เราจัดให้ครับ เพิ่มตังค์ไม่กี่บาทนะครับผม นี่ครับ พร้อมผ่านพวนนะครับ ไปสวยครับ ผ่านพวนทำสีให้ด้วยครับผม ทำสีแดงนะครับ เอาไปนี่พร้อมใช้งานเลยครับ รถเพิ่งทำเสร็จนะครับ ยางยังไม่ได้ขัด รถยังไม่ได้ล้างนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ นะครับ ชั่วโมงการใช้งาน นะครับ 4,100 กว่าชั่วโมงนะครับ แต่สภาพยังใหม่อยู่นะครับ นี่ครับ มีท่อซิ่งสวยๆ1ใบนะครับ สนใจก็ ทักเฟซมาได้ครับ เรามีรถมือสองนะครับ รถมือสองพร้อมบริการนะครับผม สนใจก็มาลองขับได้ครับ นี่ครับ สวยๆครับ พร้อมขึ้นเหนือนะครับ ขอบคุณครับ ได้ปะ